ใจของเขากลัวการสูญเสียคุณไปบ้างไหมนะคะ เขากลัวไหมว่าถ้าวันหนึ่งมันไม่มีคุณแล้วจะเป็นยังไง เขาจะอยู่ได้หรือเปล่า ใจของเขาเนี่ยจริงๆแล้วกำลังพะวงหรือคิดมากในเรื่องใด วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ยิปซีมาเล่าเรื่องราวกันนะคะ ตัวตนของใครบางคนที่คุณกำลังคุยอยู่ เขาหวาดกลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้ ลึกๆแล้วเขากลัวไหมถ้าวันหนึ่งเขาต้องสูญเสียคุณไปจริงๆค่ะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตาม ที่มาเจอไพ่กองนี้ คุณจะต้องมีหวานใจ มีใครบางคนที่คุณกำลัง in relationship หรือกำลังเปิดใจในการคุยกันนะคะ มาดูกันนะคะว่า เขากลัวไหม เขากลัวการไม่มีคุณไหม เขากลัวว่าคุณลูกดวงจะหายไปไหม มาดูกันนะคะ ใบแรกค่ะ Page of Wands ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีแนวโน้มในการของการเริ่มต้นนะคะ อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นในการพูดคุย หนึ่งเหรียญนะคะ และ Six of Wands ว้าว แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้กว่าคุณสองคนจะได้มาเจอกัน ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะคะ มันอาจจะผ่านการล้มลุกคลุกคลาน บางท่านอาจจะต้องผ่านเกี่ยวกับเรื่องราวของอะไรบางอย่างที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนะคะ บางท่านอาจจะผ่านเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่แบบเหมือนพูดคุย อาจจะผ่านการเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะ มาก่อนหน้านี้ หรือกว่าที่คนคนนี้เขาจะจีบคุณได้ เขาฝ่าด่านการที่ ตัวของคุณลูกดวงอาจจะมีคนมาจีบมากมายนะคะ แต่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยก็ยังคงรู้สึกว่าคุณอยากเลือกเขาประมาณนี้นะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีจุดของการเริ่มต้นรู้สึกดี บางท่านคบหาดูใจ บางท่านเป็นแฟนไปแล้ว บางท่านนะคะเหมือนมีการเปิดใจ อะไรที่ลึกซึ้งมากๆไปแล้วด้วยนั่นเองนะคะ คุณกับเขาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างมากมายมาด้วยกันค่ะ Three of Wands สี่เหรียญ สิบถ้วย โอ้โห ดีจังเลยอะ Lover นะคะ อืม แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้สิ่งที่กังวลหรอ แม่หมอรู้สึกว่าเขากังวล กังวลว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะทำยังไงดี เพื่อให้เรา สามารถอยู่ด้วยกันได้ และความรักของเราอะยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แม่หมอรู้สึกว่าสิ่งที่เขากังวล หรือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาคิดมากก็คือ เขาจะทำยังไงดีเพื่อความรักครั้งนี้มันสามารถประคับประคองดูแลกันต่อไป และสามารถพัฒนาสานต่อเป็นครอบครัวอย่างสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขา เหมือนกังวลใจนะ เหมือนเขามีคำถามในใจด้วย จริงๆแล้วตัวของคุณอะลึกๆหึงเขาบ้างไหม ต้องการเขาบ้างไหม ตัวของคุณเองเนี่ยได้กลัวการสูญเสียเขาไปบ้างแบบที่เขากลัวหรือเปล่านะคะ คนคนนี้ในใจเขาวางแผนที่จะมีคุณลูกดวง เขาวางแผนที่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มีความสุข และเขารู้สึกรักคุณจริงๆนะคะอ่ะ ดังนั้นก็คือสิ่งที่เขากังวลใจก็คือแม่หมอรู้สึกว่าลึกๆเขากลัวว่าจะมีใครบางคนมาแย่งคุณไปจากเขานะคะ เขาก็เลยอาจจะขี้หึงบ้างในบางครั้ง พยายามที่จะครอบครองคุณ พยายามที่จะสอบถามหรือเป็นห่วงเป็นใยหรือพยายามที่จะใส่ใจคุณ จริงๆอ่ะมันเป็นการแสดงออกที่เขารู้สึกว่าเขาอยากทำสิ่งเหล่านี้เพื่อแบบเหมือนให้คุณยังอยู่กับเขาและสามารถไปต่อด้วยกันได้ ความรักครั้งนี้สำหรับคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้ แม่หมอว่าเขา เขาวางแผนอยากมีคุณนะ แล้วก็ตัวของเขาเองก็รักคุณไปแล้ว เริ่มต้นรู้สึกดีไปแล้ว แล้วก็ในหัวเนี่ยกังวล กังวลว่าอนาคตของเรากับเขาจะเป็นยังไงต่อไป จะสามารถรักกันได้นานๆหรือเปล่า คุณได้เห็นภาพการมีเขาอยู่ในอนาคต เหมือนที่เขาคิดกับคุณหรือเปล่า ด้วยหรือไม่ด้วยนะคะ เลิศนะ พลังงานดีนะคะ คนคนนี้เขากังวลค่ะ เขากลัวว่าอนาคตของเรากับเขาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรหรือเปล่า แล้วเขาควรจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขากังวลใจนะคะ โหดีจังเลยอะ่ะ ได้ energy ของ สิบ ดาบนะคะ The Empress นะคะ แล้วก็ ห้า ดาบนะคะ สิ่งที่คนคนนี้กังวลใจนะคะ คุณลูกดวง เขากลัวว่าเขาจะดีไม่พอสำหรับคุณ ลึกๆเขาก็เหมือนมีความรู้สึกไม่มั่นใจว่าตัวของเขาเนี่ยจะดีพอที่จะดูแลคุณ จะดีพอที่เราจะสามารถผ่านอุปสรรคหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างไปด้วยกันได้หรือไม่ ใจลึกๆก็กลัวว่าคุณจะแทงข้างหลังเขา ใจลึกๆก็กลัวนะ กลัวว่าแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่รักเขาแล้ว แล้วเขาจะเสียใจไหม เขาจะสามารถอยู่ได้จริงๆหรือเปล่าหรืออย่างไรต่อไป แล้วก็ลึกๆนะคะ สิ่งที่เขากังวลก็คือ เขามองว่าเขายังดีไม่พอด้วยซ้ำสำหรับในอะไรบางอย่าง เหมือนคุณลูกดวงดีมาก ดีซะจนเขารู้สึกเขาไม่มั่นใจ ว่าเขาจะสามารถเป็นคนที่ดีมากพอเพื่อให้คุณภูมิใจได้หรือไม่ แล้วลึกๆก็กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจากพลังงานที่เปิดได้สำหรับไพ่กองนี้นะ แม่หมอมองว่าเขายกให้คุณลูกดวงเป็นที่สุดของใจเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณรับรู้ว่าคนที่รักคุณ เขากลัวเขาจะไม่ดีพอสำหรับคุณ เขากลัวว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง ใจลึกๆก็กลัวค่ะ กลัวจะพ่ายแพ้และเสียคุณให้กับคนอื่นๆไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นสำหรับ energy นี้พลังงานนี้ที่เกิดขึ้น เขารักคุณนะคะ และใจลึกๆเขาก็กลัวเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นกันนะ เพียงแต่ว่าตัวของเขาอาจจะไม่ได้พูดกับคุณออกมาตรงๆก็เท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้คุณเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่ามันค่อนข้างที่จะตรงกับคุณ ลึกๆเขากลัวการสูญเสียคุณไป ลึกๆเขากลัวว่าเขาจะไม่ดีพอ แล้วก็ตัวของเขาเองมองว่าคุณเป็นคนสำคัญและใช่ที่สุด ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้นะคะ ยังไงแม่หมอขออวยพรให้ความรักครั้งนี้มีความชัดเจน มีแนวทางของความสดใสค่ะ หรือสำหรับคุณลูกท่านใดค่ะ อยากเช็ค energy ตัวเขาวางแผนอยากมีคุณมากน้อยแค่ไหน ตัวของเขามองเห็นภาพของคุณกับเขาในอนาคตหรือเปล่า เขาตั้งใจจะเป็นคนรักที่ดีหรือไม่ คุณกับเขาสามารถพัฒนาหรืออัปเกรดนะคะ จากการเป็นคู่รักไปสู่การเป็นครอบครัวได้ไหม สอบถามรายละเอียดในการดูดวงตรงนี้เพิ่มเติมได้เลย จะมีคิวว่างตั้งแต่วันพุธถึงวันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะคะ ต้องการคิวกี่โมงสำหรับแบบโทรแจ้งแอดมินได้เลย เต็มไวมากนะคะ และสำหรับใครบางคนที่ต้องการเช็คดวงแบบพิมพ์ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ด้วยเช่นกัน และทุกโปรโมชั่นสำหรับดวงของความรัก สามารถส่งรูปคนรักคนคุยเข้ามาได้ค่ะ ยังไงขออวยพรให้ความรักครั้งนี้มีความรักที่ชัดเจน และสวยงามเกิดขึ้น เป็นกำลังใจให้ค่ะ